สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ย่างเบิ่งลูกเบิ่งเต้าถามข่าวลูกเต้ากันพากันซวยข้าวซวยน้ำกันไป พากันตื่นแล้วไปพี่น้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน พร้อมแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ เอาน้องวอกมาสะมาตากแล้ว มาตากใส่แดดแล้ว อันนี้น้องปอมนะครับ อันนี้ชื่อน้องปอม ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าสุคนนะพี่น้องเด้อ อันนี้พี่เติ้ลนะครับ อันนี้พี่เติ้ลนะครับป้าดมาไหวงามเถอะเอาน้องวอกมาสะค่ะ มาน้องวอกมาสะใส่แดด ได้เวลาแล้ว ได้เวลาทำมาหากินแล้ว สู้ๆไปด้วยกัน นี่ครับ ไปนำหาลูกสาวข่อยก่อนพี่น้องมาที่นี่อยู่ทางใด สาวบิวตี้ สาวบิวตี้กางเต็นท์ให้อีหลาแล้วไป กางอยู่ทางใดกางอยู่หม่องใดพี่น้อง ไปนำหานางซะก่อน อยู่ทางใดบู๊ลูกสาวบาดนี้พี่น้อง บิวตี้สาวอยู่ไสน้อ กางเต็นท์แล้วไปน้อ ว้าย ว้าย ตกใจเบิดปา
มาเด้อคนเอ้ยโอ้ย
ด กางเต็นท์แล้วไปค่ะกางเต็นท์อีหลาแล้วไปอยู่ไสพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน
แล้วแล้วต้อง แล้วแล้วอย่าฝากไปเอาพัดลมกันแป๊บนึง หัวใจ
สิมาตกใจหยังเฮางามกะดอกสิมาตกใจเฮาหยัง
ต้องอยู่โปรตีนเนาะ
อู้ยสิมาหัวใจอยู่โปรตีนนี่หยังคะ เฮาบักงามหนึ่ง
เด้ออย่าเพิ่งย่างมาเด้อ
มาตรวจความเรียบร้อยพี่น้องต้องมาตรวจความเรียบร้อย เจบิวตี้ซะก่อน แล้วไปเฮ็ดแล้วไป นะครับ หม้องนั่งอีหลาแล้วไปเต็นท์อีหลาอยู่ไสมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส่องนะครับ เต็นท์อยู่ทางใดพี่น้อง FC มาสิได้รู้จัก สิได้เข้ามาหาได้ง่ายๆ พู้นยากหลาย พี่น้อง FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นชุดอัน
พัดลมแล้ว
เซ็กซี่คือเก่าพะนะ
เอาตรงหางไปไวนะคะบัดนี้
ใส่อยู่ไสเต้นอีหลาอยู่ไส ป๊าดอยู่นี่ตัวนี้ข้อยย่างกายตัวนี้ แล้วแล้วไป จัดแล้วเบิดไปทุกอันทุกแนว ป๊าดพี่น้อง
แล้วก็สิไปเอาพัดลมมาไว้
มาเฮ็ดแต่ตอนใดคือเลี้ยวไวแท้พี่
โอ้ยตั้งแต่ว่า9 โมงเช้าพู้น
9 โมง ป๊าดบ่หลับบ่นอนเลยติลูกได้นอนบ่พี่เอ้ย
บ่แล้ว
เอา
นอนแต่มาแต่เทิงรถแล้วเนาะนอนอิ่มล่ะ
นอนอิ่มแล้ว
แม่นจ้า
มาฟ้าวเฮ็ด อยู่นี่เด้อพี่น้อง เต็นท์อีหล่าก็มานี่แหละพี่น้องอยู่หน้ารถปั่นไฟนี่อันรถปั่นไฟคันนี้พี่น้องพี่น้องย่างตรงมาย่างตรงมานี่แหละ มานี่ก็สิพ้อเต็นท์สีน้ำเงินนี่แหละพี่น้อง สี่เต็นท์เรียงกันอยู่นี่อันนี้คือเต็นท์อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อแลงนี่
อีกสองเต็นท์ที่ว่ามันหลักปูสารที่เป็นเต็นท์พี่กุ้งไว้เฮ็ดมาลัยให้แม่น้อย
นั่งอยู่นี่พี่น้องนั่งอยู่นี่ หน้าบ้านบ่ทันได้ปูสาดมื้อนี้
พอพี่กุ้งยังเฮ็ด
หน้าบ้าน
อย่างอื่นอยู่อันนี้เป็นทิ้งขยะ
สุดคือบ่แขวนดีๆแต่คือเซ่แท้
ลมมันพัด
เออ
ตอนนั้นแอบ
รองเท้าคือบ่เอาออกมา
หารองเท้าบ่ได้เอาออกเขาจะเอาออกเอง
พึ่ง บ่เอามาพึ่งใส่แดดแม่ลูกรองเท้าแม่
ไม่ได้ซื้อหรือเปล่าครับ
หางอันหางสุดแม่บิวตี้ หางสุดเอามาพึ่งไว้
ฮะ หาคุณบ่ได้อันนี้เขาสิเฮ็ดเองบ่เพิ่น
แม่นบ่
แม่น
นอนขี่นะ
ชุดบ่หมายถึงว่าชุดใดที่ใส่สมมุติว่าสมมุติเมื่อคืนนี่ใส่เตยราสีชมพูจั่งซี้เธอก็เอามาใส่แดดไว้ก็ดีเดะอย่างน้อยแล้วก็จั่งเก็บเขาไว้
แต่ว่า เป่าแล้วเมื่อคืนนี้เป่าแล้ว
เออ มันสิบ่ได้อับได้อันนี้เพราะว่าเราใส่ในลังเดะ เตรียมความแล้วเตรียมความพร้อมให้อีหล่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องสาวบิวตี้ มาแต่ติดตาม เบิ่งนะครับพี่น้องว่า สาวบิวตี้แต่ละมื้อแต่ละวัน เพิ่นเฮ็ด เรียบร้อยไป
อันนี้พี่กุ้ง
เต็นท์อีหล่าอยู่หม้องใด
แน่นอนแล้วครับ
นะครับพาพี่น้องย่างมาเบิ่งมาชม
ก็สิไปเอาพัดลมมาแล้ว
มาติดตาม
ก็ออกก็อุ้ง
พัดลมอยู่ไสล่ะ
อยู่ทั้งรถ
เอาคือเห็นไปเอาแล้ววังหนึ่งน่ะ
บ่แม่นของเขาเจ้าพัดลมอยู่รถคันนั้น้
โอ
รถพี่กุ้ง
คนละคัน ของอยู่คันเจ๊กุ้งแม่นบ่
วันนี้เขาก็จะออก มันนี่พี่กุ้งก็สิปูหมองเฮ็ดมาไล่แม่หน่อยแล้วเขาก็ออกให้เพิ่นแต่
เออ
นี่เด้อนี่เด้อ
เห็นบอก
นี่เด้อ
ได้เวลาแล้วพี่น้อง
ไล่ได้นี่
เจ๊กุ้งรับหน้าที่อั่น
นอน
ซานบ้านเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะอันอิหยังก็เอิ้นซานเด้เนาะคันเรือนสมัยเก่าเราเนาะเออ
เอินซ่านเอินซ่านครับเอินซ่าน
ซานหน้าบ้านออกมาแหมพี่น้องเจ๊กุ้งเลาก็สิมา ทำความสะอาดแล้วก็ ปัดกวาดเป็นแม่บ้านปรับพื้นที่พร้อม
ปรับพื้นที่ขนาดครับผมพี่น้อง แต่ละมือ
คันที่บ่ส่ำกันพี่น้องเป็นหลุมเป็นบ่อนี่คือบ่ต้องห่วงคือเจ๊กุ้งเลาจัดการเบิด
ต้องห่วงครับ
นี่พี่น้อง
ครับครับ
ข้อยว่าเฮ็ดแต่ละมื้อนี่คือจั่งสิบ่หนีไปไสจักเที่ยนี่ล่ะ
เอามันก็เนาะ เรารับค่าจ้างเขามาแล้วเราก็ทำให้เต็มที่
เออ เราต้องเต็มที่ที่สุดและถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องมากๆกับคำนี้
เราก็ไม่รู้ว่า จะทำให้เต็มที่อ่ะคือเต็มที่อ่ะให้ทำไงก็คือบางที่มันก็ได้บางที่มันก็ไม่ได้แต่ทำไงก็เต็มที่เราแล้ว
แม่น แต่ก็เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละแต่ละวันมันเป็นหน้าที่ของเขาเนาะ
นี่สุดแล้วครับ เป็นหน้าที่ของเรา
เราสิได้ค่าจ้างเพิ่นเราสิได้แต่ละบาทมันบ่แม่นธรรมดาเฮ็ดได้สมเพิ่นจ้างนั่นล่ะดีที่สุด
ไว้ เฮ็ดให้สมเพิ่นจ้างแหม่
แม น
สมกับเงินเพิ่นจ้างเพิ่นก็เอาเงินจ้างเขา
บ่ได้เอาใบไม้จ้างแม่นบ่
เออ
นี่แหละมันเลิศ
จ้างเขาได้นี่
นี่แหละคือเจ๊กุ้งเลาเลิศหม้องนี้แหละพี่น้องเลาเฮ็ดหยังเลาเต็มที่ตลอดเรื่องงานเรื่องหยังทุกสิ่งอย่างการเก็บ
ใครกลับไปเบิ่งนะพี่น้องกลับไปเบิ่งหม่องแปลนๆนะหม่องนั้นของข่อย
เรียบร้อย คันหม้องใดม้างออกนั่นหม้องใดเป็นแปลนนี่คือหม้องเจ้กุ้งอยู่พี่น้องบ่ต้องห่วงสิรกส่ำใด
ก็ได้กัน
ก็
เยี่ยว
คือสะอาดเบิด
บ่ได้ครับบ่ได้
เอ้า
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะก็เหมือนเราไปอยู่บ้านเขาไหม
แม่น
เราก็ต้องเก็บไว้เขา
มันเป็นหน้าที่
ก่อนเขาเข้ามามันควรนี่ไหมก่อนเขาเข้ามามันก็สะอาด
แม่น
แปลนไหม ถ้าออกไปก็ต้องแปลนขึ้นกับ
ถูกต้อง
เขามา
อันนี้เก้าอี้พ่อฮักคนแรกมาให้
เอาเก้าอี้มาใหม่ติอันนี้คือบ่เห็นจักเที่ยอันสีชมพูสี
พ่อฮัก
พี่โชคพี่โชคพี่
ฟ้า
พี่โชค
โชค
โอ
อัน พ่อ้โชคของอีหลาพ่อฮักอีหลา ไปไซส์ปกน้ำไปเดี๋ยวมันแหลกมาแต่เซเว่นให้
ว่าอยู่คือบ่ซุเที่ยมาคือบ่เห็นอันนั้นเก้าอี้สีฟ้านั่นมีอัน โดเรมอนนั่นบ่เห็นซั้นดอก
399นะ
แหลกในเซเว่น
เอ
399 บาทแล้วนะ
อ
สแตม
เอาดีๆ
399ดวงพี่น้อง
เลิศ อันนี้คือเป็นชีวิตประจำวันที่
ควรจะได้เห็นเสียง 399
สาวบิวตี้แล้วก็เจ๊กุ้งต้องเฮ็ดทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ของเบิดประมาณว่าเซเว่นประมาณ
ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
หลายพันอยู่ดอก
รับผิดชอบนะครับกางเต็นท์ให้อีหล่านะครับก็แม่น้อยอยู่นะครับ
อันนี้คือพี่กุ้งเป็นคนหมองหาทีหายางให้
แม่น เจ๊กุ้งแล้วสิมาฮอดก่อนแล้วสิมาหาพื้นที่ไว้ให้ซุมื้อแล้วบัดนี้
รถไทยค่ะ
สาวบิวตี้ก็สิเป็นผู้มาเฮ็ดต่อเฮ็ดซอยกัน
ไปแตกป่า มือได้ขอตื่นสายก็
เออ
มือได้ขอตื่นสายขอถือแล้วดา
ก็ธรรมดาล่ะตื่นสายเนาะฟ้าวมาเฮ็ดก็ธรรมดาล่ะเข้าใจกันอยู่มื้อเมื่อยมื้อล้าเนาะ
เพราะว่า กุ้งแล้วก็ฟาวเฮ็ดฟาวแล้วแล้วก็อยากฟาวแล้วห้องล่างลูกก็เข้าใจอยู่ตรงห้องมือลูกก็นอนแบบบ่ตื่น
เออ แม่นบางทีเราก็เมื่อยเนาะ
เมื่อยหลายหมองครับเมื่อยหมองเดียว
ธรรมดาล่ะเป็นเรื่องปกติ เอาสู้ๆเป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้
คือ
เจ๊กุ้งแล้วก็สาวบิวตี้นำเด้อพี่น้องเด้อ
ศิลดาก็เป็นเรื่องปกตินะครับบ่ได้เกี่ยวบ่ได้สร้างได้ว่าเราอยากนุกกับเขาจะอยู่ว่าเราก็เฮ็ดหลายอย่างเราก็อยากแล้วเร็ว
แม่น เฮ็ดแล้วเร็วก็ได้พักเร็ว
ให้มันเรียบร้อย
สบายเนาะ
มันเรียบร้อยมันก็สบายมันก็จะเฮ็ดแบบ
อืม
มันก็สบายเฮาก็สบายพี่กุ้งนำเพราะพี่กุ้งเราก็สิได้เฮ็ดอย่างอื่น
แม่น ถูกต้อง เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้ซุคนล่ะครับพี่น้อง
ได้แล้วครับมัน นอนได้ครับหนูนอนได้
นี่แหละครับพี่น้องเด้อไผสิมาหาอีหล่าก็อยู่หม้องนี้แหละครับย่างมานี่พี่น้องย่างมาข้าง เครื่องปั่นไฟมานี่แล้วก็มื้อนี้ก็สิเป็นเต็นท์บอสเต็นท์บอสมาแล้วก็สิเป็นเต็นท์อีหล่า อยู่หม้องนี้ครับ พี่น้อง มาได้เลยนะครับมาให้กำลังใจอยากมาถามข่าวถามคราวอยากมาเล่นนำอีหล่าก็มาหม้องนี้ครับเต็นท์อยู่หม้องนี้เด้อพี่น้องเด้อครับเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องอยากมาให้กำลังใจก็มาหาให้กำลังใจได้
นี่
มื้อนี้นะครับที่สวนน้ำดีๆนะครับพี่น้อง
มาแล้ว
สวนน้ำดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอหนองแคนะครับจังหวัดสระบุรีมาให้กำลังใจได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ